เห็ดก่อห่มแรกของเฮาพี่น้อง เข้ามาก็เห็นเลยเนาะสาวก้อย
จ้า
หม่องเฮาเก็บเมื่อวานนี่ดอกหนึ่งเนาะครับ แม่นบ่สาวก้อย แม่นแน่เนาะ โพนนี่แหละเนาะ
ได้ดอกหนึ่งเมื่อวาน
เมื่อวานบ่ได้เคลียร์เบิ่งครับ
บ่ได้เคลียร์จ้ะ
มื้อนี้มาดอกเพิ่นใหญ่พี่น้อง กำลังงามครับส่ำนี้ เด้อสาวก้อยดอกหนึ่ง ห่มนี้กำลังเห็นสามดอกครับ
ดอกกำลังงามอยู่เลยค่ะ
มีแต่จุ่มกำลังงามเนาะ
จ้ะ พอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง
บ่น้อยแฮงครับ นี่ครับ ตาเห็ดก่อเห็ดไข่เฮาเนาะ
จ้ะ
ได้เกือบเคิ่งตาแล้วพี่น้อง มีแต่กำลังงามครับนี่ ตาเห็ดเผิ้งเฮาก็เกือบเต็มพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แล้วก็เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจ้ะ ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าล่ะจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ ไปเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันกับเสาร์วันที่ 26 แน่นอนสาวก้อย 26 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลแอ่งข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ ไปลุ้นไปติดตามนำกันพี่น้องว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้ หลักๆก็สินำเบิ่งเห็ดก่อเนาะสาวก้อย ไปครับ เห็ดก่อห่มแรกของเฮาพี่น้อง เข้ามาก็เห็นเลยเนาะสาวก้อย
จ้า
หม่องเฮาเก็บเมื่อวานนี่ดอกหนึ่งเนาะครับ แม่นบ่สาวก้อย แม่นเด้เนาะ โพนนี่แหละเนาะ
แม่นจ้ะ เฮาได้ดอกหนึ่งเมื่อวานจ้ะ
เมื่อวานบ่ได้เคลียร์เบิ่งครับ
บ่ได้เคลียร์จ้ะ
มื้อนี้มาดอกเพิ่นใหญ่พี่น้อง กำลังงามครับส่ำนี้ พุ้นเด้อสาวก้อยดอกหนึ่ง
แดงๆ อยู่เนาะ อู้ ดอกกำลังพอดีงามเนาะ
พอดีงามเนาะ ส่ำนี้เนาะ
จ้ะ
ห่มนี่กำลังเห็นสามดอกครับ
ดอกกำลังงามอีกแล้วจ้ะ
มีแต่จุ่มกำลังงามเนาะ
จ้ะ พอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง
บ่น้อยแฮงครับ หม่องหั้นสามเนาะ
จ้ะ
อยู่นี่สองเป็นห้าครับ ฮ่มนี่ นี่ดอกที่หกครับ
จูมพอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง
เจ็ดดอกครับพี่น้อง ฮ่มนี้เนาะ
มีแต่กำลังงามเลยเนาะ
เจ็ดดอกครับ ฮ่มนี่
อีกจูมหนึ่งจ้ะ
แปดดอก เก้าดอก 10 ดอกพอดีเนาะสาวก้อย
จ้า
หม่องหั้นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ไปเคลียร์ถืกเพิ่นล้มพอดีพี่น้อง มีอีกบ่สาวก้อย ยังอยู่ฮ่มเก่าพี่น้อง ยังทันไปไสอยู่ครับ
มี 10 กว่าดอกอยู่จ้ะฮ่มนี่
มัน 14 15 ดอกอยู่เนาะ
จ้า จูมมีแต่กำลังงามเลยจ้ะ
บ่มีจูมน้อยเลยเนาะ
จ้ะ
จูมพอดีงามครับ ส่ำนี่ แดงจึ่งขึงเลยพี่น้อง ฮ่มนี่เป็นฮ่มใหม่ครับ ฮ่มบางหันมันสิเป็น 20 ดอกอยู่เนาะ
จ้ะ
ยังบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเบิดคู่ดอกครับ เคลียร์ไปถืกเลยเก็บเอาเลยครับ ดอกที่สามครับ ดอกนั้นปวกกินเนาะ
ปวกกินจ้ะ
เห็ดก่อเพิ่นหวานเด้เนาะ ปวกก็อยากคือกันครับ
ขึ้นสีแล้วจ้ะ
สงสัยสิดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
จ้ะ
ฮ่มละ 10 กว่าดอกอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
ฮ่มออกหลายก็เป็น 20 30 ดอกอยู่ครับ
ดอกกำลังพอดีอยู่จ้ะ บ่ถือว่าน้อยปานใดเนาะ
คันจ่งไว้เด้ ให้เพิ่นใหญ่เนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ
คือสิงามครับ
มันจะสนๆ ตูนๆ แนวนี้เนาะ เราก็คอยเปิดออกจ้ะ
แต่ก็จ่งบ่ได้เนาะสาวก้อย
จ้ะ
เก็บไว้ก็บ่ยั้งครับ
เห็ดเขาไข่จ้ะพี่น้อง โอ้ อยู่จังไดเนาะแนวนี้
จูมกำลังงามเนาะ
จ้ะ
วานเฮาก็เก็บไปสามสี่ดอกอยู่พี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นปกไว้ก็ได้สาวก้อย
จ้า
เห็ดเขาไข่ครับ ผึ้งดำครับ
เห็ดผึ้งดำจ้ะ
ฮ่มนี่ก็ออกหลายคือกันเนาะ
จ้ะ
คู่เทื่อได้เก็บเทื่อละดอกครับ มารอบนี้ห้าหกดอกอยู่เนาะ
แต่กำลังงามเลยเนาะ
มีแต่ดอกกำลังงามครับ ผึ้งดำครับ อยู่นี่อีกสองจูมครับ
จูมกำลังงามเลยจ้ะ
ผึ้งขาลาย ผึ้งมะแดครับ มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
อยู่นี่จุ่มหนึ่งครับ
แต่จูมเลยจ้ะ หัวออกเลย จูมใหญ่ๆ อีกแล้วจ้ะ ผึ้งขาลาย
เห็ดไข่โพนอีกครับ นี่ครับ ตาเห็ดก่อเห็ดไข่เฮาเนาะ
จ้ะ
ได้เกือบเคิ่งตาแล้วพี่น้อง มีแต่กำลังงามครับมื้อนี้ เห็ดไข่โพนอีกครับ
แต่จูมกำลังงามเลยจ้ะ
ย่างเข้ามาใกล้หอมกบถีบเลยเนาะสาวก้อย
จ้า
คันโพนใดเพิ่นออกนี่หอมเลยครับ ย่างเข้ามาใกล้
โพนนี่เพิ่นสิเป็นเห็ดดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ
เห็ดขาวดินเห็ดหยังก็เริ่มออกเนาะสาวก้อย
จ้า
ออกหลายอยู่ครับ เห็ดเริ่มมีเห็ดออกมาแน่แล้วครับ เป็นเห็ดขาวเห็ดแดงแล้วพี่น้อง เห็ดก่อเห็ดเผิ้งก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับ
ผึ้งดำจ้ะ ดอกใหญ่ๆ หนาๆ จ้ะ ผึ้งขาลายอีกจ้ะ
ก็มีห่างๆ พอได้เก็บอยู่เนาะ สาวก้อย เห็ดผึ้งครับ
จ้า
ก็ออกมาเรื่อยๆ เลยพี่น้อง ออกบ่หลายครับ
โอ้ อีกสองจูมจ้ะ ขาใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง มีแต่จูมเลยจ้ะ
อยู่นี่อีกจูมหนึ่งครับ ผึ้งขาลาย ผึ้งมะแด่ หรือผึ้งเลือดล่ะครับ
มีแต่จูมใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
ข้างกะต่าก็มีครับ
ข้างหน้าอีกจ้ะ
ใส่ละสาวก้อย ตาเห็ดผึ้งครับ
นี่จ้ะ
กำลังได้เลยเครื่องขึ้นมาเนาะ โอ้ย เลยก้นกะต่าขึ้นมาครับ
จ้า มีแต่ขาใหญ่ๆ จ้ะ กอแดงอีกจ้ะ
เฮามาวานบ่เห็นเนาะ
จ้ะ
มามื้อนี้เพิ่นดอกใหญ่ครับ
เป็นใบตองตูนๆ จ้ะ
อยู่นี่ครับ
มีแต่กำลังงามอีกแล้วจ้ะ จูมพอดีงามเลยเนาะ
อยู่นี่จุ่มหนึ่งครับ
หลายดอกเติบจ้ะ มีแต่ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
หัวหลุดซ้ำ
ขนาดว่าเห็ดค่อยๆ เนาะ
หัวหลุดไวเนาะ
จ้ะ มีแต่ขาใหญ่ๆ จ้ะ มีแต่จุ่มๆ จ้ะ ขาก็ใหญ่ๆ จ้ะ โอ้ย ดอกนี่
สาวก้อย มีแต่ดอกกำลังจูมเนาะ
จ้ะ มีแต่กำลังงามเลยจ้ะ
แกงนี่ยำปืดๆ เนาะสาวก้อย
จ้ะ จูมจ้ะ มื้อนี้มีแต่เห็ดดอกจูมๆ งามๆ เลยจ้ะ
พุ้นสาวก้อย ทางหน้าเห็นบ่ ใบตองปกอยู่นะ
จูมงามเนาะ เห็ดกอจ้ะ มีแต่กำลังจูมงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง
ผึ้งดำดอกหนึ่งครับ
จะจูมจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ
ละโงกเหลืองครับ ละโงกก็หาลายออกคือกันเนาะ
จ้ะ
ออกบ่หลายครับ ออกห่างๆ ออกเป็นบางหม่องบางฮ่มครับ ยังทันออกหลาย คันเห็ดดินยุบก็เป็นตาออกอยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ ขาวดินเนาะ กำลังออกจ้ะ
ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดดินครับ กำลังออก เห็ดขาวดิน เห็ดหลังแหล่ก็ออกอยู่เนาะ หากออกบ่หลายครับ เห็ดแดงนาแดงช้ำ เห็ดกอพี่น้อง เห็ดเผิ้งก็มีพอได้เก็บอยู่ครับ เห็ดละโงกก็มีห่างๆ ครับ แล้วแต่สิย่างไปพ้อเนาะ
จ้า ไข่เพิ่น
ไข่เพิ่นก็สิขึ้น สิโผล่แล้วล่ะพี่น้อง
น้อยเนาะ ออกห่างกันอยู่เนาะ แต่น่าจะเป็นหมู่เดียวกันล่ะจ้ะ
หลายดอกอยู่ตัวนี้เนาะสาวก้อย
จ้ะ
ทีแรกแนมมาเห็นดอกเดียวครับ ลงรถย่างมาค่อยมาเห็นหมู่เพิ่นเนาะ
ใต้ดินเลิกเพิ่นก็เปื้อนแน่เนาะ อยู่ในหลุมก็มีคือกันจ้ะ เกิดฮอดในหลุมเนาะ
ดอกใหญ่พุ่นละเนาะ
พุ่นน่ะ ดอกสมบูรณ์กว่าหมู่เลยจ้ะ ให้เพิ่นเกิดหม่องเก่าเนาะ
เผิ้งค่ะ เผิ้งนกยูงครับอันนี้ ขายาวๆ เลยพี่น้อง อยู่นี่อีกสองดอกครับ
เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะ
อยู่นี่อีกสองจูมครับ
โอ้ย แมงตอมขนาดเนาะ โอ้ย มีแต่จูมงามๆ จ้ะ ผึ้งนกยูงอีกจ้ะ
ออกในข้างทางเลยเนาะ
จ้ะ
ว่าแต่สิบ่มีจูมเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็คือจั่งออกเรื่อยๆ อยู่เนาะ
จ้า
มาเบิ่งรอบใดก็คือจั่งได้เก็บอยู่ครับ อันนี้สิเป็นอีกสีหนึ่งเนาะสาวก้อย
จ้า
แต่ก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงคือกันครับ
สีแนมหายากจ้ะ ว่าเพิ่นสิบ่แดงเนาะ
ขาเพิ่นสิคือง่าไม้พี่น้อง จูมหนึ่งครับ
จูมสีแดงจ้ะ
ในตาเฮาเกือบเต็มแล้วเนาะสาวก้อย
จ้า
ตาเห็ดเผิ้งครับ แกงหวานคือกันครับ เห็ดเผิ้งนกยูงเนาะ
จ้ะ
เสื้อเพิ่นเนาะสาวก้อยเป็นขาวๆ อยู่ครับ
จ้ะ ว่าก็มีแฝดน้อยมาพร้อม
ดอกน้อยก็มีเนาะ
เผิ้งขาลายจ้ะ ปวกกินขาเพิ่นบ่เนาะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ
เห็ดแถวนี้ก็ดอกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ
จ้า
เป็นเห็ดดอกน้อยครับแถวนี้
จูมเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ จะจูมจ้ะ เพิ่นเปิดแฟลชเนาะ
มีแต่จูมกำลังงามเนาะมื้อนี้สาวก้อย
จ้า
เห็ดเผิ้งก็ออกใหม่เรื่อยๆ อยู่พี่น้อง
นี่จ้ะ จูมหนึ่ง
เห็ดดินก็ออกหลายคือกันเนาะ เห็ดแดง เห็ดขาวครับ
จ้ะ
เห็ดหลังเขียวครับ
จูมงามขนาดเลยจ้ะ
เผิ้งขาวคำครับ ยังมีอยู่เนาะ
จ้ะ ยังมีดอกงามๆ อยู่จ้ะ หลังเขียวจ้ะ
อันนั้นเผิ้งเขาครับ
เผิ้งขาวคำจ้ะ จูมงามๆ เลยจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ พี่จ้ะ แม่อันนี้ตอนนี้อีกดอกหนึ่ง
เผิ้งขาวคำนี่ครับ
บานกำลังงามจ้ะ
ตาเห็ดเผิ้งเฮาก็เกือบเต็มพี่น้อง อีกน้อยเดียวครับจะเต็ม เผิ้งขาวคำอีกครับ
สองจูมจ้ะ
จูมเห็ดหลังเขียวครับ
จูมงามๆ จ้ะ เผิ้งเขาจ้ะ เผิ้งขาวคำจ้ะ จูมงามๆ เลย
สามดอกคุณตัวเนาะ
จ้ะนี่เนาะ นี่ก็จูมจ้ะ ทั้งเห็ดหลังเขียวทั้งเห็ดเผิ้งเขาเลยจ้ะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
นี่จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง ตานี่สิเป็นตาเห็ดเผิ้งรวมเด้อจ้า สิมีทั้งเห็ดเผิ้งนกยูงจ้า เผิ้งดำ เผิ้งขาลายจ้า แล้วก็เผิ้งเขาจ้า แล้วก็เห็ดบดดินเนาะจ้า ส่วนตานี่ของเฮาก็สิเป็นเห็ดก่อจ้า สิเป็นเห็ดก่อแดงจ้า เห็ดเขาไข่จ้า เห็ดหลังเขียวจ้า แล้วก็เห็ดละโงกเนาะจ้า มีแต่งามๆ เลยจ้าพี่น้อง ถือว่าหมานคักอยู่จ้ามื้อนี้ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า พิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 26 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่พี่น้อง เห็ดก่อก็ได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
เป็นโลกว่าพุ้นครับ เห็ดก่อเฮา ก็มีแต่ดอกกำลังงามครับ ช่วงนี้เห็ดก็พอได้เก็บอยู่พี่น้อง เป็นเห็ดขาวเห็ดแดงก็เริ่มออกอยู่เนาะ เห็ดเผิ้งก็มีห่างๆ พี่น้อง ก็พอได้เก็บอยู่ครับ ก็สิเป็นเห็ดก่อ เห็ดหลังเขียว เห็ดละโงกก็มีห่างๆ ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากมาก็มาได้ครับ ช่วงนี้ก็พอได้เก็บอยู่เนาะ เป็นเห็ดดินเห็ดเผิ้งครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลากลับบ้านกันครับ สวัสดีครับ